พี่เอาจริงๆนะ เครียดนะมีน้องแบบนี้ เครียดนะทุกคนมีน้องแบบนี้ใครมีน้องมีพี่มั่งรบกันมั่งไหมคือเจนนี่กับลิลลี่รบกันบ่อยมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มาดีกันโดยบังแบบเวลาเราคืนดีกันเราไม่ใช่งอกันแล้ว
ไม่ก็คือเอ็นหน้าแต่ส่วนมากจะเป็นพี่เจนที่ก็มาชวนคุยก่อนนั่นนี่คือจริงๆไม่ใช่ว่าไม่รักแต่ด้วย
ใช่เพราะฉันรักเธอไง ไม่หรือฉันบอกว่ารักก็คือต้องรัก
ใช่รักไงแต่ไม่ถึงว่าด้วยความที่เราเป็นน้องสุดโตงั้นก็ใจฟิลได้มั้ย
เออ ตึง
ก็คือเราถกได้
เย้าแต่ใจเหรอไม่ผีอยู่เหรอนั่นกับน้องสุดทองนั่นก็เอาแต่ใจมากนะ
เห็นมั้ย
เออ เธอเอาที่ไหนมาพูดอะน้องสุดทองต้องเอาแต่ใจน้องอะต้องเข้าใจพี่ให้มากๆพี่ทำงานเหนื่อยอะเงินนะหามาได้ก็ต้องมาเลี้ยงน้อง
บอกน้องว่าบ่พี่ยิว
บอกเธอ แต่น้องสุดท้องชอบบอกว่าตัวเองเอาแต่ใจได้เพราะว่าแม่รักแม่ห่วง
บอกน้อง
เออ บอก
ไม่ได้ไม่ถึงผีอยู่เลยนะ
แล้วคนที่เป็นพี่เนี่ยน่าสงสารนะเพราะว่าต้องทำงานเลี้ยงน้องแล้วแม่ก็แบบต้องไปเอาใจน้องมากกว่าพี่
ใช่นี่คือบอกน้องนะ ต่อยพี่ยิวเป็นน้องสุดท้องเหมือนน้องเหมือนกันแต่พี่เจนบอกน้อง
โอเค ใช่เธอคิดได้มากๆอะว่าฉันเป็นพี่ฉันต้องเสียสละอะไรบ้าง
อะไร
เสื้อผ้าฉันดีใส่เลยฉันก็ต้องเสียสละให้เธอใส่ซ้ำ
ไม่ใช่อ้างกันที่ปีนค่ะแม่ตุ้มเม็ดแล้วมั้งคะ
แม่ก้ายมือจ้องตัวอาบาทไปเลย
โอ้ แม่ไรรถเอาไม่ย้ายว่างั้นไม่มีอะไรสักที
สวยค่ะน่ารักค่ะขอให้ได้ขอให้โดนสนใจให้ add ไลน์นะใครสนใจกลูต้าชามาคือต้อง add ไลน์เนาะ อ่ะ 6,500 คนตรงนี้วันนี้เจนนี่กับลิลลี่ลิลลี่เป็นไงบ้านยูจินที่นี่สวยไหม
สวย
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราจะเปลี่ยนบ้านแล้วเพราะว่าสมาชิกของเรานั้น
เยอะแยะ
มากมายแล้วมันอยู่พอไหม และเรานอนกันที่ไหน
อ่านกันนี่
ห้องและแม่บ้านนอนตรงไหนหน้าห้อง คือมันไม่พอเลยทุกคนคือตอนนี้กำลังหาบ้านที่แบบว่าแม่บ้านอยู่ได้แล้วก็ที่พี่เปลี่ยนบ้านแร่งตรงเลยนะพอพี่อยากให้ลิลลี่มาแล้วลิลลี่มีห้องส่วนตัว
อ๋อตอนนี้ผมไปนอนอยู่จินอยู่
ใช่น้องจะได้สบายใจที่ขึ้นมากรุงเทพจะได้สบายใจที่มาหาพี่มาเจออยู่จิน
ใช่
ใช่และถ้าน้องเรียนนี่น้องก็จะสบายใจว่านี่ เธออยากอยู่ใต้แล้วฉันรู้เธอชอบเตือนเตือน
ไม่ใช่ก็ใจฟิลแม่
ไม่ใจเตือนเตือนไม่ถึงนะด้านตีนะชอบผู้ชายเตือนเตือนมันดีเธอบอกไง
พี่ไนท์ได้ไหมพี่ไนท์แบบนี้ได้ไหม
เฮ้เธอเดี๋ยวนี้เด็กตายไม่มีเตือนแล้วนะทุกวันนี้เด็กตายอ่ะ
ก็ถูกนะ
โล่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 หลายคนนะ
ใช่
ใช่เธอ
นั่นไงเหตุผล ที่อยากเรียนใต้เพราะว่ามาอะไรมัน
เธออย่าเอาเหตุผลเลยว่าเธออยากอยู่ใต้เพราะเธอชอบผู้ชายแบบกลุ่มกลุ่มเตือนเตือนไม่ใช่เธออยากอยู่ใต้เพราะว่าเธอแบบ
นี่ได้ไหมแบบนี้ หน้าเกาหลีอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ยนี่เกาหลีโอ้ยเดี๋ยวนี้เด็กใต้หน้าตาเกาหลีเยอะนะขาวๆใสๆอ่ะ เธอ
เด็กในเมืองในเด็ก
เอาแบบนี้จ้าฮะน้องเคยเปลี่ยนหน้าตาไม่สำคัญ ข้ออย่างเดียวเลย
อยู่ที่ความดันใช่ไหม
ไอเป็นคนดีโอ้ย เขาเป็นความดันเหรอ
ความดันผิดปกติได้ไหมฮะหน้าตาไม่สำคัญความดันผิดปกติ
ไอ้ก็เป็นคนดีวะเขาไม่ต้องรวยก็ได้แต่ว่าเขาแบบว่าไม่ทำให้ลิลลี่เสียใจอะ ไม่นอกใจลิลลี่อะ พี่ก็แค่นี้เลย เพราะผู้ชายจะไม่เนียน บางทีมีแฟนก็จริงนะแต่พอไปเจอที่ว่าสวยว่าดีว่าข้าว่าเขาก็ไป
ไปล่ะ
อันนี้แบบไม่ได้หมายถึงทุกคนนะแต่พูดจากประสบการณ์จริงก็คืออยากให้ลิลลี่เจอผู้ชายที่ดีเพราะฉะนั้นน้องไม่ต้องแคบ ค่อยๆสแกนค่อยๆดูเน้นเรื่องเรียนก่อน
สแกน QR code
ใช่
ที่บงไหม
อะ อันนั้นวันไล่ <laughs> นี่แหละคนแรกขึ้นนะเพราะว่าเขาบอกว่า เขาอยากรู้ว่าเธอเรียนในอะไรมันเปลือ น่ารักทั้งคู่เลยลูกนี่ลิลลี่สวย
แต่ก็เรื่องเรียนเนี่ยก็ไม่นานก็น่าจะตัดสินใจเพราะว่าก็ต้องทำการสมัครถูกไหม
อืม อืม
แต่ก็น่าจะ ไปต่างใต้มากกว่า
ลองคิดดูดีๆพี่ไม่แคบพี่ไม่แคบ
คิด น้องก็ไม่น้องก็
ใช่แต่ว่าถ้าลิลลี่มาอยู่ด้วยกันอย่างน้อยเราจะได้อยู่กับล้านไง
อ๋อแต่ว่าแม่อยู่ใต้
ไม่
แม่อยู่ใต้
เออเอา
เอาวันนี้ตามโดยรัก โดยความดีทำงานหนักมาตั้งแต่หมอซ้ำหมอซ้ำก็คือทำงานหนัก
อ่า อืม
เพราะว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นเลิกคุยเป็นจุดดัง
อืม ครับ ตามด้วยรักอะไร
เผื่อได้ ทำงานเผื่อได้เผื่ออยากให้มีบ้านมีรถ
อืมอืม
แต่ตอนนี้พี่เจน มีครบทุกอย่างเม็ดแล้วพี่เจนเลยอยู่ใต้ก็ได้
อืม แต่นี่ไงผีซื้อมินิคูเปอร์ให้คันหนึ่ง
อยู่กรุงเทพก็ได้ แล้วกันนันทีที่เราเหนื่อยมาทั้งหมด
น้องก็เก็บเบี้ยไว้ทำอย่างอื่นไง เอาไว้ทำธุรกิจไง
แต่เรา
เอาเป็นว่าค่อยๆคิดว่า เออหนูอยู่
อยากอยู่ที่เราไว้ใจอ่ะ
แต่ถ้าน้องสบายใจจะอยู่ใต้ผีก็ไม่บังคับแต่ว่าถ้าว่าผีอยากให้อยู่ในผีอยากให้อยู่กับผีจริงๆผีไม่ติดไว้อยู่ใต้อยู่กรุงเทพแต่ผีแค่อยากให้น้องอยู่กับผีได้ซึมซับการทำงานของผีแค่นั้นเองแต่ยังไงก็ค่อยๆคิดกันแล้วกันสุดท้ายแล้วไม่ว่าลี่จะอยู่ใต้อยู่กรุงเทพเจนนี่ได้หมด เพราะว่า
ใช่เพราะเจนนี่ได้หมด
ถ้า
สดชื่น
โอเคนะคะไปกันต่อกับกูต้าชามา <laughs> มีคนสนใจเยอะเลยให้ add ไลน์ที่ปักหมุดนะคะน่ารักทั้งคู่เลย แบบนี้ต้องกินกลูต้าให้ผู้ชายติดซะแล้วอุ้ย
ฮุบ ยังไงปกรณ์คุณปกรณ์เนี่ย
คุณประกรณ์วระ รัง อะไรนะวีระรังทรัพย์เหรอใช่ไหม คุณประกรณ์
คุณปกรณ์เนี่ย
ใช่
ยังไง
คุณประกรณ์เขาหล่อเหล่ามากนะคุณประกรณ์มีแฟนหรือยังคะ
โอ้ ยังไง
นายเอาจริงๆพี่เกลียดลิลลี่เลย
เราต้องเป็นคนที่ โอเวอร์ถึงลิลลี่จะเป็นลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นแต่ลิลลี่ไม่ได้หมด
ไอ้ร้อย นี่คุณประกรณ์เขาเม้นมาแล้วว่าให้ลิลลี่กินกลูต้าผู้ชายจะได้ติด
เหมือนคุณประกรณ์ไหม
คุณกินกลูต้าเป็นไหม ฉันอยากให้คุณลองกิน
มันเวลาเคี้ยวใบจากไหม
ลิล ไปเอาน้ำมาให้คุณลิลลี่นี่เธอเกี่ยวใบจากเหรอ
เปิดเจอ
เธออยู่กับบอเบิ้ลหมากไปนะ
ซ้ำ <laughs> อย่าบูลลี่มัน
ไม่ใหญ่บูลลี่แต่พี่บอเบิ้ลมีเพลงเล็กใบจาก ตลกหมาก
ไม่ย้อนไปเมื่อ15 ปีที่แล้ว ตอนนี้ลิลลี่3 ขวบ พีพีในวังหิน
ยังไง
ยังไง
เหล่าสิ ก็เธอก็ชื่อลิลลี่ อ๋อตอนเด็กๆชื่ออ้ำนี่หว่า อ่ะตอนนี้ขออนุญาตนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่เนาะเจนนี่ขอสรุปอีกทีนึงนะสำหรับ ศูนย์ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆเลย1แถม1ในราคาเพียงแค่290 บาทนะคะเป็นโปรโมชั่นที่ทุกคนต้องลอง2กระปุกนี้เนาะ1แถม1 290เนี่ยกินได้ 1-2 เดือนเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้กินตอนท้องว่างและคุณจะแบบเห็นผลแล้วก็เหมาะมากสำหรับใครที่อยากดิฟผิวแบบเร่งด่วนโปรไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีโปรสำหรับ2แถม2 490 3 แถม 3 700 5 แถม5
3 แถม 3 5แถม 5
1,100 และเปิดบิลค่ะ10แถม10
10
1,700 บาท
ถูกไม่ไหว
30 แชร์ให้ไปเลย500 บาท
รับไปเลยง่ายๆ
เป็นไง ใช่แค่กดแชร์ก็มีสิทธิ์ได้วันนี้เราสบายใจมากเพราะว่ามีป้าเอมาช่วยเลี้ยงน้องยูจินนะคะ ยูจินอยู่กับใครลูก ยูจินจ๋า
มันนั่งแก้มอ้วนอยู่ได้
เอาดีๆอยู่เหมือนป้าเอนะ แก้มนะ
นั่งแก้มอ้วนอยู่ได้
อ่ะสวยมากขอบคุณค่ะลิลลี่หัวเราะถูกใจมากแนะนำให้กิน2เม็ดใช่ใครที่กินใหม่ๆนะสำหรับกลูต้าชามาต้องกินวันละ2เม็ดพี่บอกเลยว่าเราต้องแบบว่าแรกๆไงแต่ถ้าเราพอใจผิวแล้วหรือเรารู้สึกว่ามันใสขึ้นแล้วเราค่อยลดทีละเม็ดก็ได้จะได้ประหยัดแต่ว่าถ้าเป็นพี่พี่กินวันละ2
เพราะว่าเราเป็นคนที่
ที่
โลภหรือเปล่า
ไม่นะพี่อยากเขา ใช่ไหมเราก็ต้องกินวันละ2เม็ด
เราเป็นคนแต่น้องนะเป็นคนที่แบบโชว์อะไรที่ว่าเอ็นพ่นไว
อินพลไว้เธอกินวัน10เม็ด
เตรียมเลย เตรียมเลย
เตรียมข้าวเหรอ
เข้าโรงพยาบาล
โอเคอุตส่าห์กระซิบให้พี่ส่งให้ ลิลลี่ลองกินเดี๋ยวพี่แกะให้ ต้องลองดีใจแล้วสิ เม็ดเดียวพอ ยังไงกินตอนท้องว่างจะ อย่าทำเอิร์ธขนเก็บลง TikTok นะ อ่ะกลูต้าชามาค่ะเป็นกลูต้าที่วัยรุ่นต้องลอง
ชามาอ๋อ
ใช่
เคข้อนางฟ้าจะสงคอยวะ
โอ้ยคนละชามาจ้ะ ไอ้นู่ชามาจอกกระเชออันนี้ฉอช้างสระอาชอช้างสระอามามีรอ
ไม่ใช่เคข้อนางฟ้า
ไม่ใจเอ็นเคโค เหนื่อยนะกับลิลลี่อยากซื้ออยากลองปักหมุด ID ไลน์ไว้ให้แล้วค่ะทักไปได้เลยซื้อไปได้เลยกินเลยลูก เก่งมากปกติลี่เป็นคนกินยายากนะอันนี้บอกกูต้าตึงยอมกินนะ อร่อยไหม
เข้มนะ
ไอ้นั่นไม่ได้ยา
ขี้มือพี่เจน
ขี้มือฉันอยู่เมื่อกี้
ที่ยิบไอ้เหล็กเดียวแน่ คนที่กินนะคะทีหลังต้องหยิบเอง
อืม
อย่าให้คนอื่นหยิบให้
ใช่ไม่งั้นมันจะ
เค็ม
โอเค
นะคะยูจิน
ไหนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะคุณกิ๊กใช่ไหม
ใช่ ใช่คนนี้แหละ
คุณกิ๊กใช่ไหมคุณพันทิพย์ถูกไหม
ถูกอุ้ยแชร์ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกเลย
ถือเลยพี่โอนให้เลย500 บาท
คุณกิ๊กรับไปเลย500 บาทค่ะ สุดยอด
ธนาคารกสิกรโอนเลยนะ
ไทย บริการทุกระดับ
เธอเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ
FC เป็น FC
FC กสิกร
เป็น FC นะ
ขออนุญาตโอนก่อน
จริง พี่เจนเป็น FC อะไร
FCBU เหนื่อยจังเลยว่าชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ ถึกแล้ว
ใช่ไหมคะ
อยู่จินคูนะ เรียบร้อยค่ะพรพิมลแก้วสมเด็จ500 บาทค่ะ
เอ๊
ส่งมีหลานมีน้ำเมื่อพร้อมยูจินเอ้ย อันนี้แค่กดแชร์ก็คือได้500นะ
แล้ว
แล้ว
ยังไง
คนนี้ลิลลี่31แชร์ชื่อแหวว
ฮึ
คุณแหววสุมิตรา31แชร์ส่งหลักฐานการแชร์และเลขบัญชีมาเลยค่ะเจนนี่กดไลค์ให้แล้ว แหววสุมิตรา31แชร์
คุณ
แหวว สุมิตรา <laughs> รีบพูดก็ได้นะไม่ต้องสู้เหมือนนักเลง อะไรของลี่ก็ไม่รู้ สุมิตราค่ะ
คุณ
ยังไงลูก ยูจินซ้อมไหมลูก
คุณ
คุณแหววสุมิตรา หลังไลฟ์พี่โอนอันนี้ของไลฟ์ที่แล้วที่เขาค้างอยู่ รอบที่แล้วแชทไม่ขึ้นค่ะ
ต้อง
เราโอนจริงทุกคนลิลลี่เราให้จริง
บอกก่อนว่าต้องใจเย็นๆใช่แต่ต้องใจเย็นก่อน
ไม่ใช่เขานะ
แล้วเนี่ย
ลี่อ่ะใจเย็นก่อน
ยังไง
ในตอนนี้กี่แชร์แล้วว่าอยากรู้ว่าตอนนี้กี่แชร์แล้ว
แป๊บหนึ่งนะ
กี่แชร์แล้วลี่ดูให้พี่หน่อย
เฮ้ย
กี่แชร์
ยังไม่ขึ้นเลย 17,500
17,500 แชร์
จริง
จริงไหม
จริงโจ้
เมื่อกี้คุณแหววสุมิตรานะคะส่งหลักฐานมาหรือยังเอ่ย
ไหนจ้าเอ๋ส่งมายัง
สงสัยแคปหลักฐานอยู่
ส่งมายัง
ส่งยัง น่ารักตามูตามี
เอาดีๆนะ วันนี้
ยังไง ยังไง
น่ารักมาก
พี่เหรอ
น้องเนี่ย
โอเคไม่มีใครยอมใครเลยนะ
เก๋แล้วแต่ทำผมเด็กอยู่ได้
แชร์กี่แชร์บอกด้วยนะคะ จะได้รู้เนาะบางทีไม่ได้บอกเราก็ไม่รู้ว่าแชร์กี่แชร์นะคะ รักทั้งพี่ทั้งน้องเลย
พี่เจนแก้แล้ว
ลิลลี่พี่ถามหน่อยลิลลี่เสียใจไหมที่เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอดังแล้วก็400 ล้านและเพลงอื่นๆมันแค่หลัก10 ล้านอะเสียใจไหม
ไม่เสียใจ
เพราะว่า
เพราะว่า ใน300กว่าล้านของเลิกคุยอ่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนรู้จักเรา ถึงคนจะแบบฟังเพลงเรารอบเดียวแต่ก็ถือว่าอย่างน้อยเขาก็เคยฟัง
เคยฟัง
และเคยรู้ว่า ลิลลี่คนนี้นะมันเป็นนักร้องเพลงเลิกคุย
แล้วน้องเสียใจไหมที่คนแรงว่าดังเพลงเดียวอะ
ไม่เสียใจเพราะว่าทุกวันนี้ที่ทำเพลงกันก็ยังมี FC ที่คอยฟังคอยให้กำลังใจคอยติดตามเราอยู่
สำหรับปีอะเวลาคนแรงว่าดังเพลงเดียวปีไม่เสียใจเลยนะคืออย่างน้อยเราก็ยังมีเพลงที่ทำให้เรามีกินได้นึกออกไหม
และมีบ้าน
คือ คนที่เขาทำแล้วไม่ดังเลยยังมีอีกเยอะนะอันนี้คือต้องส่งกำลังใจนะเพราะทุกวันนี้การทำเพลงเนี่ยเป็นการลงทุนที่ยากมากและลงทุนหลายบาทบางทีเพลงไม่เข้าตลาดก็คือไม่เข้าเลย
มีรถ อยาก ลงทุนโดยที่ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง
ใช่ คืออยากจะบอกทุกคนว่าต่อให้ดังเพลงเดียวหรือไม่ดังเลยเนี่ยเราก็ควรให้กำลังใจกันนะเพราะทุกวันนี้ศิลปินในบ้านเราก็คือมีเยอะมากทำเพลงกันเยอะแยะอย่างน้อย
ทำ YouTube ก็เยอะ
ใช้เข้าไปฟังสักนิดนึงช่วยอุดหนุนผลงานก้องคนใต้ด้วยกันนะแต่ก็เหมือนลิลลี่เจนนี่เนี่ยก็ถ้ายังมี FC รอฟังเราก็ยังทำให้เรื่อยๆแต่ละ200 ล้านวิวไม่นี่คือไม่ค่อยว่างแล้วเพราะว่าแค่ยังมีผลงานใน FC ได้ติดตามกันก็คือพอแล้ว
เข้ามากนะ
ติดยิวเดินลงถอดเสื้อมารีบอกขาวมาก ไหน ยิ้มอะไรปกรณ์คุณปกรณ์ยังอยู่ไหมคะ
งงมากสี่เท่า สี่เท่าเฉย
คุณประกรณ์แชร์แล้วยังถ้าคุณประกรณ์แชร์แล้วคุณประกรณ์แจ้งมาว่าคุณประกรณ์แชร์กี่แชร์
สีเทาไหม
อะไรสีเทาไก่โหย กางเกงในพี่อยู่ ล
นั่งยังไงเก่งในล่อ
ลี่ก็ไปสังเกตอะไรก็ไม่รู้ อ่ะทุกคนยังไงเฮ้ยเมื่อกี้ใครนะคุณอะไรนะที่เราจะโอนอะ สุมิตาไหม
พี่เจนยอมได้ไง
ยังไงเหรอ
อยู่จีนต้องใส่ตายผีอยู่
ไอ้นั่นลูกก็
<laughs> อยู่จีนทำปัญญาเดี๋ยวเห็นเต็มหน้าเลย พี่เจนเป็นน้องเราอึ้งนะ
นะต้องบอกเลย
อยู่จีน
แต่ขออนุญาตโอนให้คุณสุมิตาก่อน 127137491 127137491 3 อ่ะคุณสุมิตานะเจนนี่โอนแล้วโอเคชื่อจันที่เหรอ โอนแล้วค่ะ500 บาทค่ะ น้อย
ไม่ล้างเลย
ยูจินไม่ดื้อเลยอ่ะเก่งมากเลย
ไม่ลองด้วย เขายิ้มเห็นเงือกอ่ะ
ระยะยังไงไรหรอ
อ๋อ
แชทมันค้างอ่ะลิลลี่อ่านคอมเมนต์ไปลูกเดี๋ยวพี่โอนเงินให้ผู้โชคดี สุมิตา
รักทั้งอำเภอ ขอดูยูจินหน่อยยูจินนอนอยู่จ้า
คุณสุมิตาเจนนี่โอนแล้วนะคะ นี่นะไม่ได้ส่งสลิปไปนะ
จะคอยติดตามแบบนี้ไปตลอดรักค่ายนี้
ขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณมากๆที่วันนี้กดไลค์กดแชร์ให้เราเดี๋ยวยังมีแจกต่อนะ แต่ว่าก่อนจะแจกกันต่อค่ะ กลับมาอีกครั้งเมื่อกี้ลิลลี่กินไป 1 เม็ดเนาะแต่จริงๆเจนนี่อยากแนะนำนะสำหรับกลูต้าชามานะ
กินไปแล้ว กินจริง
ให้ทานตอนท้องว่างนะ วันละ 1-2 เม็ดนะเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่าอยากเร่งด่วนที่ผิวแบบเร่งด่วนตัวนี้สารสกัดเข้มข้นล้วนๆแล้วก็มีแต่คุณประโยชน์ทำให้ผิวเร่งผิวทั้งนั้นเลยนะอยากขาวอยากใสใช้เวลาแบบเร่งด่วนเนาะก็ต้องกินกลูต้าชามาตัวนี้
อ่า แล้วไม่ต้องกลัวว่าเราแค่มาบอกเราไม่ได้ทานนะเพราะว่าเมื่อกี้หนูก็กินไปแล้ว
ใช่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนาะตอนนี้มีโปรนะคะกูต้าชามา 1 แถม 1 ค่ะ 290 บาททานได้ 1-2 เดือนนะคะ หรือจะเป็นโปรที่ 2 ค่ะ 2 แถม 2 490 3 แถม 3 700 5 แถม 5 1,100 หรือตัวแทนท่านไหนอยากเปิดบิลกลูต้าชามาไปลองขาย 10 แถม 10 เพียง 1,700 บาทค่ะ
แต่ถ้างบไม่ถึงเนี่ย5แถม5 ก็ได้
5แถม 5 หรือ 1 แถม 1 ก่อนลอง แต่ว่าถ้าอยากให้คุ้มมันก็ต้องจำนวนเยอะ
ใช่ แต่ถ้าแบบเงินไม่ถึง 1,700 อะไรอย่างงี้ก็ <coughs> 5แถม5ไปลองขายลองกิน ลองกินด้วยลองขายด้วยก็ได้
ค่ะ ค่ะ ใครนะคะที่สั่งซื้อนะคะ อยากสั่งซื้อให้ทักลิงก์ไลน์ที่เจนนี่ปักหมุดเลยนะคะ ตอนนี้เจนนี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะ
อ่าฮะ
สั่งได้เลยนะ จะซื้อที่ลิงก์ไลน์หรือว่าน่าจะมีตัวแทนอยู่เนาะ
มี
ก็ลองดูนะคะ แต่อย่าซื้อกับมิจฉาชีพที่มันตาม
<coughs>
add ไลน์แล้วบอกว่าแจกรางวัล อย่า add ไลน์ไปเด็ดขาดนะ พวกนี้มันคือมิจฉาชีพ
คือมันจะมีพวก FC อ่ะทุกคนเนี่ยที่มาเม้นใต้รูปของเราไลฟ์เราหรือคลิปเราอะไรเงี้ยจะมีพวกมิจฉาชีพอ่ะไปเม้นอยู่ตอบกลับอันนั้นไม่ใช่พวกเรา
ค่ะ อันนั้นเป็นพวกมิจฉาชีพน่าจะอยู่ต่างประเทศยิ่งบล็อกยิ่งมายิ่งบล็อกยิ่งมา
ใช่
ค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจ
อ่ะอย่าลืมเปิดความออร่าให้กับผิวของคุณนะคะ ทานกลูต้าชามาที่เจนนี่กับลิลลี่ถืออยู่นะ วันนี้มาไลฟ์ให้กลูต้าชามารู้สึกดีใจมาก เพราะว่าสินค้าตัวนี้ดังมากๆใน TikTok แล้วคนกินเยอะมากรีวิวเยอะมากเนาะวันนี้
น้องเห็นบ่อยมากแต่ไม่คิดว่าวันนี้พี่เจนจะเอาตัวนี้มาให้กิน
ใช่ ใช่ ฉันเอามาให้เธอเพราะรอบที่แล้วฉันกินกับน้องนารา วันนี้ก็เลยเอามาให้เธอ เป็นไงดีใจไหม
พี่นาราขาวมาก
ขาวมากเจอตัวจริงน้องผอมน้องสวยมากอ่ะใครที่เข้ามาแล้วเพิ่งเข้ามาเนาะกดแชร์งั้นแจกต่อนะ แจกต่อนะ
แจกต่อเลย
อ่ะคนนี้บอกไม่เคยได้ค่ะ คุณกิฟต์สุพรรษาค่ะ35แชร์เจนนี่กดหัวใจให้แล้ว ส่งหลักฐานการแชร์และเลขบัญชีมาเลยค่ะ คุณกิฟต์สุพรรษาทักแชทเพจน้องเจนนี่มาเลยค่ะ
ในแชท
เอาไปเลย500 บาทค่ะ เป็นไง
ก็ต้องเดิน
ก็ต้องเดินจากไป เพราะว่ากูเหนื่อยใจ
มีคนคอมเมนต์กันมาเยอะมากเหมือนกัน
ว้าว
ตอนที่แบบน้องไลฟ์สดนะ เขาบอกว่าน้องกับพี่เจนะไม่ได้ทำเพลงด้วยกันนานเลย
อยากทำอีกไหม
น้อง
โดนแล้วค่ะมิจฉาชีพหลอกให้ add ไลน์เมื่อคืนอย่า add ไปนะ ถ้าเขาจะแจกเงินเราอ่ะเขาจะไม่ให้เราโอนเงินไปก่อนเลยทุกคนเขาไม่มีหรอกให้เราโอนเงินไปอ่ะแล้วต้องดูเลขบัญชีด้วยว่าเป็นคนที่เรารู้จักหรือว่าเป็นคนที่เราติดตามจริงหรือไม่นะถ้าเจนนี่จะแจกอ่ะคุณไม่ต้องโอนเงินมาให้เจนนี่ก่อนเลยคือเราแจกก็คือแจกเนาะไอ้พวกนี้มันจะให้เราอ่ะโอนไปก่อน1,000เพื่อแลก10,000อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปอยากได้ตรงนั้นนะมันเป็นโกง นะทุกคน
ยังไง
อยากซื้อกลูต้าชามาค่ะลิงก์ไลน์ที่เจนนี่ปักหมุดเลยค่ะทักไปเลยนะ1แถม1นะ290นะคะทักไลน์ที่ปักหมุดไปเลยค่ะอยากให้ทุกคนลองกินนะคะ มาใหม่ค่ะกำลังลองกินค่ะตอนนี้กินได้10วันแล้วโอ้ยเป็นยังไงบ้างคะ10วันแล้วเนี่ยน่าจะผิวเปลี่ยนแล้วนะกินวันละกี่เม็ดเอ่ย ลองกินมา10วันแล้วกินวันละกี่เม็ดนะคะ อยากรู้จัง ยังไง
เรื่องเพลง
ยังไงอยากทำเพลงคู่พี่
พี่เจนเราทำเพลงด้วยกันล่าสุด
คือ
สุดแล้วนะหนู เล็กน้องไม่ดังหนู
นายอยู่ใกล้เธอแล้ว
อันนั้นมันสินค้าไง
สินค้ามันก็คือเพลงมันก็คนฟังเยอะนะ เนี่ยปีกำลังห้าแชทแต่ว่าเขากดแชร์อยู่เมื่อกี้เชื่ออะไรนะ
คุณกิฟ คุณกิฟ
คุณกิฟเหรอ เขาชื่ออะไรนะ
คุณกิฟ ชื่อคุณกิฟเมื่อกี้อะ ทนมันก็มีขีดจำกัด เอ้า
กดหน้าจอหน่อยจ้ะ
ฮึดฮึดฮึด
ที่แกบอกว่าแกไม่เคยได้อะนะ แกไปแคบอยู่นะวะ
พี่น้อยเปิดเพลงเปรี้ยวดิ
ก็ต้องเดินจากไป
ฮึดฮึดฮึดเพลงไอ้นู่นนะ
มาใหม่ค่ะอยากลองทานกลูต้าชามาค่ะอย่ามัวแต่อยากลองค่ะลองสั่งซื้อไปดูนะเปิดใจเลย1 แถม1 290 บาทนะคะถูกไม่ไหวแล้วนะ
ถูกไม่ไหวตอนนี้
เยอะ อ่ะ ก่อนปิดไลฟ์ขออนุญาตยืนกับลิลลี่นะคะ
ไหนอะพี่น้อย อุ้ยทุกคน
ใครที่กดแชร์ไว้นะเดี๋ยวเจนนี่จะสุ่มแจกให้อีกนะคะบอกเลยว่าไม่ได้ให้น้อยๆเลยเนาะแต่ว่าวันนี้ใครที่ดูอยู่นะคะโปรโมชั่นของกลูต้าชามา1แถม1 290นะคะเหมาะมากสำหรับใครที่เร่งผิวของตัวเองนะแบบว่าอยากดิฟผิวให้เร่งด่วนเนาะ290 1แถม1นะคะ โอ้ หรืออยากเปิดบินเป็นตัวแทนค่ะ10แถม10ในราคาเพียง 1,700 บาทนั่นเอง
ถูกมาก กำไรจุกๆ
ถ้าเป็นลิลลี่ซื้อโปรไหน
ซื้อ10เต็ม10นู่นเลย
เนาะโปรว่าได้เยอะ
บ่เราลบ
นี่นะคะทุกคนค่ะ1กระปุกมี 30 แคปซูล โปร 1 แถม 1 290 เนี่ย ทานได้ 1-2 เดือนเลยนะ ลองดูนะคะ ทักลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดไปเลยนะทุกคน เออเปิดเพลงน้องแพรวเนาะ อ่ะเธอเต้นเพลงนี้หน่อย อ่ะฮะอ่ะเปิดเสียง
ถ้าไปเรียนเช้า
อ่ะเกียมไป เยอะ
ลืมมันแล้วนี่
โย
วันนี้จะมีเพื่อนใหม่ช่างหล่อสดใสหัวใจพองโต สั่นตุบตุบใจสั่นโอ้ หายใจ ฮ่า ให้คิดในใจเป็นไม่ไหวให้เข้าใจทำไงต้องให้หนูสอนตั้งใจฟังดีดีฉันจะสอนเป็นทำนองให้เธอลองร้องตามฉันดู อยู่จินไป หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกส่ง I love you อย่าให้รู้ อย่าให้ครูรู้ว่า
ว่าชอบเธออยู่เดี๋ยวจะโดนครูตี
ขึ้นบกน้องไม่ขี้ฮอกแน่นอนบอกจากน้องก่อนเดี๋ยวจะซ่อนเลขให้ถ้าตั้งใจเรียนก็จะแทบหัวใจแทบ แช่ไม่หมดทุกอย่าง ลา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 
เออเออโยโยโย
เอออย่าไป ตอนนี้เต้นไม่ได้เปล่า
เดี๋ยวนี้ใส่ชุดหวานขึ้นนะ เอ็นดูคนดูมากน่าจะเหนื่อยกับลิลลี่เนาะ อ่ะยังไง one two three จักรจีหัวใจ
ยังไง
ว่าฉันชอบเธอบวกลบคูณหาร
อะไร
คำตอบคือเธอต้องมาเป็นแฟนกัน
ยกขึ้นมายกขึ้นยกขึ้น
นำเลย
ใส่ อย่านะ
อยู่จิ้นนอนเลยเอ็นดูลั่นจัง
โอเค นั่นละตู้กูตี
อ่ะพี่น้อยเบาเสียงลิลลี่ก่อนจะปิดไลฟ์
อะไร
เดี๋ยวจะแจกคนแชร์อีก5คนในเดี๋ยวสุ่มให้ในแชทแต่ตอนนี้เธอพูดถึงกลูต้าชามาพร้อมบอกโปรส่งท้ายหน่อย
ฮึด
อ่ะ5 4 3 2 1 action
ก็สำหรับกลูต้าชามานะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่น้องลิลลี่ได้ทดลองกินเมื่อกี้1 เม็ดถ้าสมมติผู้คนไม่เห็นสามารถย้อนดูไลน์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่แบบสนใจอยากลองหรือว่าอยากเปิดบิลไปขายนะคะ ตอนนี้จัดโปรเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะคะ ก็ 1แถม1 2แถม2 3 3 5แถม5และ10แถม10 1แถม1เนี่ย290 บาท2แถม2นะคะ490 บาทส่วน3แถม3เนี่ยในราคา700 5แถม5 1,100 บาทแล้วก็10แถม10ในราคาตัวแทนเนี่ย 1,700 บาทนะคะคือคุ้มเกินคุ้มมากๆเลยและตัวนี้ก็ดังมากใน TikTok หนูเห็นบ่อยมาก
ใช่และวันนี้ขอบคุณเจ้าของแบรนด์ที่ให้พวกเรามาแจกเงินให้กับ FC
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ ให้พวกเรามาพูดถึงกูต้าให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็มาแจกเงิน
และถ้าใครอยากสั่งซื้อทำยังไง
ไลน์ใช่ ไลน์ที่พี่เจนนี่ปักหมุดอยู่นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เลยแล้วก็ตัวแทนเยอะแยะมากมาย
ใช่นะคะวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนเดี๋ยวจะโอนเงินเพิ่มให้กับอีก5คนที่กดแชร์ให้เรานะคะเดี๋ยวสุ่มแจกในแชทละกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เกาะแก้วให้